สวัสดีครับ พี่น้องชาว ดี ไอ วาย ทุกท่านครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปสอนการประกอบแบตลิเธียมฟอสเฟต หก เอส สำหรับ บี เอ็ม เอส ตัวใหม่นะครับ แล้วก็เป็นทรง L นะครับ คลิปนี้ก็จะใช้ บี เอ็ม เอส หก เอส สามสิบ แอมป์นะครับ มี Active Balance ในตัวนะ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ของทาง Empower แล้วก็แบตเป็นแบตหัวน็อตนะครับ ห้า ความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ ยี่ห้อ Victory เนาะ ก็มาเริ่มขั้นตอนการประกอบกันได้เลยครับ นะครับ วิธีต่อราง รางมันจะ ผมจะใช้ร่องนะครับ เหมือนเดิม ผมจะใช้ร่องให้มันเป็นประโยชน์อยู่นะ ตัวนี้ ก็ตัวนี้เป็นด้านซ้ายนะครับ เป็นตัว L นะ ตัวนี้เป็นด้านตั้งนะครับ เป็นด้านซ้าย มันจะเป็นขาแบบนี้นะครับ ส่วนด้านขวามันก็ เดี๋ยวนะ ด้านขวารางมันจะเป็นร่องฝั่งเดียวทั้งสอง ทั้งสองด้านนะครับ แล้วก็มันจะอยู่ท่านี้ครับ ส่วนใครจะตัดออกก็ได้นะครับ ถ้าอยากได้หลังเรียบก็ตัดออกนะครับ แต่ผมตัดไปแล้วนะครับ ผมชอบชอบเรียบๆเนาะ นี่นะครับ ผมชอบหลังเรียบนะ ผมจะตัดเงี่ยงตรงที่เหลือมันออกนะครับ ตรงตัวล็อกมันนั่นแหละนะครับ ก็มาดูการเรียงเซลล์กันเลยนะครับ จะเริ่มจากเอาเอาลบนะ ขึ้นก่อนนะครับ ฝั่งนี้นะ แล้วก็สลับกันมาเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะจบนะ ลบบวก ลบบวกนะครับ บางคนเรียงเซลล์แล้วงงนะ ก็ดูดีๆนะครับ จะมาจบที่บวกตรงนี้นะครับ โอเค นี่นะครับ ดูดีๆนะ สต็อปดูนะครับ จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ติดเทปนะครับ ติดเทปสับปะรดนะ ก่อนที่จะขันบัตรบาร์นะครับ ก่อนที่จะขันนิกเกิลนะ ให้ติดเทปสับปะรดก่อนไม่งั้นมันจะเคลื่อนนะครับ วิธีการติดก็ ง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรมาก แต่ตรงมุมมันต้องใช้เทคนิคนิดนึงนะครับ นี่ครับตรงร่องตรงนี้นะ ให้หาอะไรที่มันเป็นเหลี่ยมนะครับ เป็นเหลี่ยมแบบนี้ เป็นเหลี่ยม เป็น เป็นเหลี่ยมฉากอะ เราก็ไล่เทปลงมาแบบนี้นะครับ นะ ไล่เทปลงมา แล้วกดที่ปลายฝั่งหนึ่งไว้ ที่ที่ฝั่งด้านล่างนะครับ มันก็จะเข้ามุมนะครับ แบบนี้ เข้ามุมง่ายๆเนาะ นี่นะครับ พอติดเสร็จนะ มันจะไม่เคลื่อนนะครับ มันจะใส่ นิกเกิลได้แบบไม่เลี้ยวไปเลี้ยวมานะครับ ก็จะใส่นิกเกิล นะครับ ครับเสร็จแล้วนะครับใส่นิกเกิลเนาะก็จะเป็น แบบนี้ เริ่มจากขั้วลบฝั่งนี้นะครับเป็น B ลบนะ บี ศูนย์ บี หนึ่ง นะครับ บี หนึ่ง แล้วก็ บี สอง นะครับ บี สาม แล้วก็ บี สี่ นะครับ แล้วก็ สุดท้ายเป็น บี ห้า เอ้ยไม่ใช่รองสุดท้าย บี ห้า สุดท้ายก็จะเป็น บี หก ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ผมจะบากร่อง ตรงนี้นะครับ นิดนึงนะบากออกนะครับจุดหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับดูดีๆนะ แล้วก็ผมจะเจาะรู เห็นหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมจะเจาะรูตรงนี้ รูหนึ่งเพื่อจะเอาสายไฟหลบหลบตัวสายเมนนะครับไม่ให้มันดีดขึ้น ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการติด เทปกาวสองหน้านะครับ บี เอ็ม เอส เราจะอยู่ตำแหน่งนี้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยววาง บี เอ็ม เอส ให้ดูก่อน ครับ บี เอ็ม เอส เราจะอยู่ท่านี้ นะครับจะอยู่ท่านี้ ก็จะแปะ กระดาษกาวไอ้เทปกาวสองหน้าก่อนนะครับ ตรงนี้สองเส้นเนาะ เทปกาวนาโน หรือใครจะใช้เป็น สาม เอ็ม อะไรก็ได้นะครับตัวที่มันเหนียวๆหน่อยนะเพราะสายไฟเป็นสายไฟซิลิโคนมันไม่ค่อยติดกับ กาวสองหน้าเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้สองเส้นนะครับแล้วก็ ตรงตัว L หนึ่งเส้นนะครับหนึ่งจุดนะต่อกัน แล้วก็ตรงสายไฟเมนจะวิ่งมาตรงนี้นะครับ จะเว้นตรงที่เราบากนะเว้นไว้ นะครับเส้นหนึ่ง ตรงตัว L ก็เดินจากตรงมุมตัวนี้มานะครับ มันจะเป็น เว้นอยู่ช่องหนึ่งนะครับแล้วก็ตรงนี้จากนี้มาถึงรูนะครับถึงรูที่เราเจาะนะอย่าให้มันทับรู เดี๋ยวเราจะใส่อันนี้ไม่ได้นะครับ สายไฟลงไม่ได้นะ แล้วก็จุดสุดท้ายจุดนี้นะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปคือการวาง สายไฟนะครับ มันจะอยู่ตำแหน่งนี้นะตำแหน่งที่เราวางเนาะ มันจะอยู่ห่างจากขอบนี่ประมาณหนึ่งเซนนะครับเพื่อที่จะวางสายเส้นแรกนะสายไฟผมจะพับขึ้นมาอย่างนี้นะครับมาใส่ วิธีการวางคือให้มันเลยเลยหัวแบตขึ้นมาตรงนี้นะครับ เลยขึ้นมาประมาณสองเซน สองถึงสามเซนนะครับ มันเลยขึ้นมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะพับเข้า บี เอ็ม เอส แบบนี้ อ่ะ โอเคครับก็ เริ่มจากสองเส้นสุดท้ายก่อนนะครับเป็น บี หก นะและ บี ห้า นะครับ จะไล่กลับมานะคลิปนี้ เดินตรงลงไปเลยนะครับ ตกลงไปเลี้ยวตรงมุมตัว L เนาะ ตัวนี้ นะครับ ก็เลี้ยวขึ้นมา เอาเส้น บี ห้า นะครับ เส้นที่เส้นที่หกเนาะถ้านับถ้านับจากเส้นสีดำมาแย่เข้าไปในรู นะครับ ให้มันออกมาตามตำแหน่ง บี ห้า นะ ครับแล้วก็ตัด เอาความยาวพอประมาณ เส้น บี หก เส้นที่เจ็ดนะครับ เดินมาหาตรงขั้ว B บวกได้เลยนะครับแล้วก็ตัด ครับ เสร็จแล้ว บี สี่ นะครับเส้นที่ห้าเป็น บี สี่ นะ ไล่ดีนะครับอย่าสับสนนะ บี สี่ เลี้ยวลงข้างนี้นะครับ ตัด บี สาม นะครับเส้นที่สี่เป็น บี สาม ก็พาดข้ามมาอย่างนี้นะครับเห็นปะ ครับแล้วก็มาลงมุมนี้มันเหมือนกันนะครับกับข้างโน้นนะ บี สาม เสร็จเหลือ บี สอง นะครับเส้นที่สามนะเป็น บี สอง ก็จะมาลงตรงร่องนี้นะครับ เพื่อที่จะหลบสายเนาะ ลงให้ตรงร่องนะครับ ที่เราบากไว้นั่นแหละ แล้วก็ บี หนึ่ง นะครับเส้นที่สองเป็น บี หนึ่ง ก็มาออกตรงร่องเหมือนกันนะครับแบบนี้ ออกตรงร่องตรงนี้ครับ ตัด สุดท้ายเป็น บี ศูนย์ บี ศูนย์ จะมาขึ้นที่นิกเกิลนะครับโอ้มา มาขึ้นที่ บี เอ็ม เอส นะครับ ก็จะมาตรงในตำแหน่งนี้ เสร็จแล้วแบบนี้นะครับ ผมก็จะวาง บี เอ็ม เอส ก่อนนะครับโดยวันนี้จะมีแถมไปในชุดนะครับ แผ่นกระดาษบัลเล่นะเป็นฉนวน ก็ติด ให้มันเต็มหลังนะครับมันมันพอดีอยู่นะ ผมตัดไปพอดีแบบนี้นะครับ ครับก็จะใส่ บี เอ็ม เอส ก่อนนะ ก็ยิงกาวนะครับ มันจะทับสายไฟนิดนึงนะครับก็ยิงกาวหนาๆเป็นบางจุดนะ เพื่อที่จะให้ บี เอ็ม เอส มันเสมอนะครับ เสร็จแล้วก็ วางทับนะครับ ก็เล็งให้มันตรงๆนะ นี่นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็ไล่เชื่อมสายนะครับไล่ไปเลยนะครับตอนนี้ยัง บี เอ็ม เอส ยังไม่มีไฟนะ ก็เชื่อมไปเลยนะครับ ครับจุดที่ง่ายก็บัดกรีไปหมดแล้วนะครับ ตรงนี้นะตามที่ตำแหน่งให้ลงตอนแรกมันจะเหลืออยู่สามจุดนะครับสาย ขาเข้านะครับเป็น B ลบแล้วก็สายสัญญาณ บี เอ็ม เอส B ลบนะครับจุดหนึ่งจุดที่สองแล้วแล้วก็สาย P ลบขาออกนะครับ ก็จะพาเชื่อมนะตัวนี้ก็เข้าที่ ตรงนี้นะครับ ใกล้ ก็ตัด บี เอ็ม เอส ตัวนี้มันจะบัดกรียากนะครับมันเป็นบอร์ดอลูมิเนียม มันเป็นแผ่นระบายความร้อนมันดูดความร้อนได้เร็วนะครับ หัวแรงนะครับให้กดนะถ้ามีถ้ามีตัวกดแบบนี้ถ้าเป็นก็หายี่ห้อดีๆมาใช้หน่อยนะครับถ้าเป็นหัวแรงที่กดความร้อนไม่ได้หรือหัวแรงตลาดนัดนะครับ อาจจะบัดกรีไม่ได้เลยนะครับสำหรับบอร์ดตัวนี้นะ มันจะบัดกรีไม่ติดนะครับมันความร้อนมันไม่พอนะครับก็กดแช่ไว้ประมาณ ยี่สิบวินะครับ ก็ลงตะกั่วตัวนี้รอ เนาะ ก็ เปิดเครื่องดูดควันนิดนึง ลงตะกั่วที่ บี เอ็ม เอส เลยนะครับนี่นะ เห็นไหมถ้าถ้าหัวแรงไม่ร้อนนะครับมันทำไม่ได้นะแบบนี้นะมันจะติด บางหัวแรงลงมันติดเลยนะครับติดคาตะกั่วไปเลย ก็ใส่ B ลบตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับตัวสาย บี เอ็ม เอส ใส่ปลั๊กเนาะ แล้วก็สาย B ลบนะครับตรงนี้ สายเมนที่ให้ไปในชุดนะครับ อยู่ในชุดของเป็นชุดคิดเนาะหรือใครจะซื้อประกอบเองก็ใช้สายเบอร์ สิบสี่ เอ ดับเบิลยู จี นะครับเป็นสาย ไฟเข้าไฟออกของ ชุดนี้นะครับ หก เอส นะครับ เสร็จแล้วก็จะพับมาตรงนี้อ่าผมลืมไปนะครับว่าติดติดเทปสองหน้าตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับตัวนี้มันหลบไปแล้วนะครับมันไม่นูนนะ ก็จะเดินมาง่ายๆ ตรงนี้ ตัดแล้วก็บัดกรีลงที่ขั้วลบได้เลยนะครับตัวนี้เป็นขั้วลบตอนนี้มีไฟ ถามว่ามีไฟเข้าไหมยังไม่มีนะครับเป็นขั้วลบขั้วเดียวนะมันยังไม่ครบวงจรมันก็เลยไม่มีไฟนะครับ ใส่เข้าไปได้เลย ควันมันจะท่วมๆนิดนึงนะครับไอ้หัวแรงมันร้อนมากนะครับ แล้วก็จุดสุดท้ายนะครับบน บี เอ็ม เอส นะขั้ว B ลบไอ้ P ลบนะครับขาออก จะวางมาแบบนี้นะครับ ก็เชื่อม ตะกั่วลงที่สายไฟนะครับ ให้เต็มหน้านะ ให้สายไฟมีความร้อนหน่อย นะครับ แล้วก็ลงที่ บี เอ็ม เอส ได้เลยนะครับถ้าหัวแรงไม่ร้อนนะครับมันจะติดนะ ก็ยืดออกมาประมาณนี้นะครับประมาณสิบเซนเนาะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วขั้ว V บวกนะครับ ขั้ว P บวกเนาะ ก็วิ่งตรงนะครับจากตรงนี้ วิ่งลงมาตามแนวนะครับ ก็ตัดให้เท่ากันนะครับ หลายคนจะตัดตรงนี้นะครับระวังนะครับอย่าไปเผลอบัดกรีตรงนี้นะถ้าบัดกรีตรงนี้แล้วมาตัดนะครับมอสเฟตจะช็อตนะ ถึงไม่มีไฟสั่งงานมันก็ช็อตนะครับ ระวังนะผมเคยทดสอบมาแล้ว เสร็จแล้วก็เจาะ ตรงนี้รูหนึ่งรูนะครับ ส่วนขากล่องอ่ะ ใส่ ท่อหดเส้นหนึ่งนะครับตัวใหญ่เนาะ ที่ผมแถมไว้ให้ เพื่อที่จะรัดสาย เป่าหดแล้วก็ยึด cable tie ครับ เพื่อไม่ให้สายมันเคลื่อนเนาะ ขั้นตอนต่อไปคือใส่ปลั๊กนะครับ เอาปลอกตัวนี้เข้าก่อนนะปลั๊ก เอ็กซ์ ที หกสิบ นะครับเหมือนเดิมพูดทุกคลิปนะครับ แบบนี้นะให้ใช้ฝั่งนี้นะครับฝั่งตัวผู้นะฝั่งตัวนี้นี่ที่มันมีห้องกัน เอาปลอกตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ท่อหดสองตัวนะครับ ก็ลงตะกั่วที่สายก่อนเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วก็ปลั๊กตัวนี้นะครับให้มัน มันจะมีด้านบวกนะครับจะเขียนไว้อยู่นะ นะครับด้านบวกด้านลบนะครับด้านนี้นะด้านเป็นสันเรียบๆจะเป็นด้านบวกเสมอนะครับ ถ้าเป็นปลั๊กรุ่นนี้นะครับรุ่น ของ X รหัส เอ็กซ์ ที หกสิบ นะครับ เอ็กซ์ ที สามสิบ เอ็กซ์ ที เก้าสิบ ด้านนี้จะเป็นด้านบวกเสมอนะครับ ใส่ให้มันเป็นมาตรฐานไว้นะครับบางคนใส่สลับแล้วก็วางยานะครับ ก็มีนะครับ สีแดงก็ให้มันเป็นสายของสัญลักษณ์ของสีไอสีของสายบวกนะครับ อย่าสลับกันนะ อย่าหาทำนะครับ ก็พอลงตะกั่วที่ปลั๊กเสร็จก็เชื่อมเลยนะครับ มีท่อหดที่ใส่เข้าไปตอนแรกเนาะก็เอามา เป่าหดแล้วก็จบงาน เสร็จแล้วนะครับ แบบนี้นะ จะเหลือจุดนี้นะครับ ให้เชื่อมจุดนี้ก่อนเนาะ จะได้จบตรงนี้ไป ตอนนี้ บี เอ็ม เอส ยังไม่มีไฟเข้านะครับ แล้วก็ยังไม่รู้ว่าเราเรียงถูกไหมนะครับ บี เอ็ม เอส รุ่นนี้มันจะมี Active Balance ในตัวนะครับถ้าถ้าเรียงไม่ถูก บี เอ็ม เอส เสียนะครับ ถ้าเรียงไม่ถูกแล้วไปปล่อยไฟเข้า บี เอ็ม เอส ช็อตเสียทันทีนะครับซื้อใหม่อย่างเดียวซ่อมไม่ได้ซ่อมไม่เป็นนะครับ เสร็จแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราเรียงถูกไหมเราวัด เราใช้มิเตอร์วัดก็ได้หรือเรา เราไล่สายทีละเส้นนะครับ แต่ของผมมันจะ มีนะครับมีบอร์ด สำหรับเช็คเซลล์นะครับเป็นบอร์ดนี้เนาะ ตัวนี้เป็นบอร์ดรุ่นใหม่นะครับเช็คได้หนึ่งไอ้ สอง เอส ถึง ยี่สิบหก เอส นะครับแล้วก็จะมีสามหลัก pin สามหลัก pin ข้อดีของมันคือ เวลาเจอ บี เอ็ม เอส หรือ Active Balance ที่มันมีสองปลั๊กนะครับมันจะเสียบ ตัวแรกอะอยู่แถวล่างตัวที่สองแถวบน มันก็จะต่อเนื่องกันนะครับมันจะเช็คความต่อเนื่องได้นะครับในบอร์ดเดียวเนาะ ตัวนี้ก็มีจำหน่ายอยู่นะครับบอร์ดละสามร้อยยี่สิบนะ วิธีเช็คก็แบบนี้นะครับก็ ลบอยู่ข้างนี้เนาะ ให้มันตรงกับของเรานะครับเป็น B ลบตัวนี้ไป ให้มันตรง ถ้าต่อเซลล์ถูกนะครับไฟจะขึ้น นะครับถ้าเป็น หก เอส เนาะระบบ หก เอส มันจะขึ้นที่หกดวง ถ้าต่อผิดหรือสลับสายหรือสลับ บี หนึ่ง แล้วก็ บี สาม แล้วก็กลับมา บี สอง ไฟที่จุด B บี สอง บี สาม เนี่ยมันจะดับนะครับถ้าไฟดับ ให้เราตั้งข้อสังเกตก่อนว่าเราทำผิดนะครับอย่าเพิ่ง ไปต่อฝืนต่อเข้า บี เอ็ม เอส นะครับไม่งั้น บี เอ็ม เอส เสียหายทันทีนะครับ ถ้าเป็นรุ่นที่มี Active ในตัวเนาะ ก็เสร็จแล้วก็ใส่ ปลั๊กเข้าไปนะครับ โอเคเป็นแบบนี้ ตัว บี เอ็ม เอส นะจะมีไฟตรงนี้นะครับ ดี โอ กับ ซี โอ เป็นสถานะแบตพร้อมใช้งานนะครับผมก็จำไม่ได้ว่าข้างไหนเป็นไฟออกไฟเข้า แต่ถ้าติดสองดวงนี่ก็คือจ่ายไฟได้นะครับแต่ถ้าดับดับไปดวงหนึ่งตอนชาร์จมันจะเป็นน่าจะ ดี โอ ดับนะครับก็คือมันจะตัดไฟตัดไม่รับชาร์จเข้ามานะครับพอเราถอดที่ชาร์จออกมันก็จะขึ้นไฟสองดวงเหมือนเดิมอันนั้นคือสถานะแบตปกตินะครับ และจะมี Active Balance ตรงนี้นะครับ จะมีไฟอยู่ ห้า ดวงแถวบน สาม แถวล่าง สอง นะครับ มันจะติดสลับกันนะครับ หรือถ้าโวลต์ไม่เท่ากันมันก็จะติด แต่ว่าเราไม่ได้ชาร์จ balance แบตก่อนประกอบเนาะ ตัวนี้มีโวลต์อยู่ สามจุดสอง ตัวนี้ สามจุดสาม สามจุดสาม สาม มันจะดึงไฟจากพวกข้างๆนะครับ เข้ามาหาตัวนี้ไฟตัวนี้ก็จะติดแสดงว่ามันกำลังทำงานอยู่นะครับ ทางที่ดีควรชาร์จ balance ให้เต็ม ไม่ใช่ชาร์จ balance ชาร์จแบตให้เต็มนะครับ ทุกก้อนก่อนประกอบนะครับ คือ ขั้นตอนการประกอบที่ดีที่สุดนะครับ ต่อไปจะเป็นวิธีการหุ้มนะครับ มันจะหุ้มยากนิดนึงนะครับ ไอ้ตัวนี้เนาะ ก็จะเป็นแบบนี้ เป็นเทคนิคเล็กน้อยๆนะครับ ขั้นตอนแรกคือ ตัดนะครับ ด้านหลังให้มันเลยไปประมาณหนึ่งเซนถึงสองเซนนะครับ เซนกว่าๆก็ได้ ด้านหน้าก็ประมาณสองเซนนะครับ เสร็จแล้วเราเล็งที่ตรงมุมมุม L นะครับ เราจะตัดออกนะครับนิดนึง ก็ตัดออกมา เป็นแบบนี้นะครับ เพื่ออะไรเดี๋ยวคอยดูนะครับเนี่ยตัดประมาณนี้นะ ลงมาไม่เยอะ เพื่ออะไรเดี๋ยวก็ แบบนี้นะ ให้มันหลบเลยเพื่อที่ตัวนี้ให้จะให้มันมาเกาะตรงนี้ไว้นะครับ มันจะได้ไม่ไม่หดแล้วก็เอียงเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็เทคนิคอีกเทคนิคนึงคือ เดี๋ยวเราพยายามดันเข้ามาให้มันลึกๆนะครับ ดันเข้ามาลึกๆนะ แล้วก็เป่าเป่าด้านบนนะครับ มุมบนให้หดก่อน แบบนี้ พอนะครับ อย่าให้มันหดมากนะ แล้วก็ดัน ดันเข้ามาอีกให้มันมันยับยับตรงนี้แหละครับ ช่างมันเนาะ ดันเข้ามาอีกให้มันสุดเลย แล้วก็เป่ารอบนะครับ เป่าด้านหลังก่อน ตรงนี้ นี่เห็นไหมมันจะเกาะไว้นะครับ มันก็จะไม่ไหลเข้ามา ก็เราก็เป่ารอบเลยนะครับ ความร้อนพอดีพอดีนะครับ อย่าอย่าไปแช่กับฟิล์มมาก เดี๋ยวมันจะ ฟิล์มจะขาดนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตัวท่อนล่างเนาะมันก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับนี่มันก็เลยเกินครึ่งมาแล้วเห็นไหม เกินครึ่งมา ด้านบนก็เหมือนกันนะครับ วางท่านี้ก็ได้ แล้วก็ตัดฟิล์มเหมือนเดิมนะครับ หลังหนึ่งเซน หน้า ข้างบนประมาณ สองถึงสาม เซน นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมเล็งใส่มุมนี้นะครับ ตรงมุม L เนาะ ก็ตัดออก ตรงนี้เหมือนเดิม ก็ทำแบบด้านล่างนะครับ ใส่เข้ามา เนี่ยมันจะดันให้มันยับยับหน่อยนะครับดันให้มันสุดเลยสุดแรง แล้วก็เป่าก่อนเป่าให้มันหดก่อนตรงนี้ เพื่อที่จะให้มันดันลงมาได้อีกนะครับ เนี่ยมันก็จะเลยด้านหลังก็จะเลยมาเยอะนะครับ มันจะมีช่องว่างนิดนึงก็ช่างมันนะครับ อย่าแช่ไฟนาน นะครับ นี่ก็ ประมาณนี้นะครับเห็นไหมตัวนี้มันจะไม่เป็น มันจะไม่มีช่องว่างนะครับมันก็จะทับกันนะครับข้างนี้ก็เหมือนกัน ครับ เห็นไหมเวลาโดนไฟโดนความร้อนมากๆนะครับตัวนี้จะขาดเนาะก็ไม่เป็นไรช่างมัน ก็เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สำหรับวิธีการหุ้มฟิล์มเนาะและขั้นตอนการประกอบ ลิเธียมฟอสเฟต หก เอส นะครับทรง L นะครับ ยังไงก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ติดตามเพจติดตามช่อง YouTube ก็ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ